สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรามาเก็บผลผลิตของ
สวัสดี
ถั่วลิสงนะคะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Yes I Care นะคะ ใช้อะไรมั่งคะน้ำฝน
ก็ใช้นะคะตัวอาหารเสริมแคปซูลนาโนค่ะ
ค่ะ ร่วมกับ วาย ซี Nano Plus ชนิดน้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ฉีดพ่นนะคะผสมน้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ฉีดให้ทั่วต้นเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ผลผลิตก็ออกมา
แค่รอบเดียว <laughs> ฉีดแค่รอบเดียว
<laughs> แค่นี่แค่ฉีดแค่รอบเดียวนะคะ ยังได้ขนาดนี้ ถือว่า ดีไหมคะ อย่างนี้เม็ด
ถือว่าดีค่ะ
เม็ดมันใหญ่เนาะ
แมงก็ไม่กวนเท่าไหร่
แล้วมันก็ดกดีด้วยเนาะ ค่ะ น้องเปาคะ จ้าเอ นี่ไง ใช้แคปซูลนาโน วาย ซี นาโนพลัสชนิดน้ำได้ผลผลิตดีอย่างนี้ เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม เยี่ยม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 
เยี่ยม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 